สบายดีพี่น้องสบายดี ตอนนี้ข่อยอยู่ที่ทุ่งนาบ้านข่อยพี่น้องก่อนอื่นก่อนสิไปรับชมคลิปต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ถอยแน่พี่น้องเออโอเคมื้อนี้ข่อยได้มาพบเจอเรื่องใหญ่อีกแล้วพี่น้องเรื่องใหญ่ก็คือมีงัวมาเสียชีวิตอยู่ในไร่นาข่อยเองและก็คุ้มม่วงข่อยเองคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณแต่วานนี้ก็ถือว่าถ้ามันตายแบบบ่ฮู้สาเหตุแบบนี้ก็ถือว่าการเผาทิ่มนี่เป็นเรื่องที่ดีพี่น้องก็เลยสิเผาทิ่มคิดว่านะแต่ว่าก็ยังบ่ฮู้เจ้าของก็เฮาบ่สามารถที่เผาได้เพราะว่าจักหน่อยว่าเฮาเผางัวผู้อื่นทิ่มจักหน่อยหมู่สิว่าจังซั่นจังซี่เดี๋ยวค่อยสิพาไปเบิ่งคักๆงัวมันตายแล้วก็อยากถามท่านผู้ชมว่างัวไผนะในหมู่บ้านนี่งัวไผเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยพี่น้องโอเคตามมา
มาเติมหมักม่วงพี่น้องเอ้ยบ่มีหันใบมีแต่หมาก
ต้องใส่พี่น้องเอ้ยต้องต้องใช้ผ้าปิดปากเพื่อกันโควิดงัวจะมีบ่พอปะใช่ปะอ่า
เมื่อวานนี้เริ่มเป็นพยานตายแถตายวาเนาะมื้อหนึงเท่าไรโต
อ้าวจักงัวไผ่พี่น้องเอ้ยข่อยยังบ่ฮู้เลยตอนนี้คิดที่แรกคิดว่างัวงัวเอื้อยแล้วเรามาเบิ่งแล้วบ่แม่นบัดนี้บ่แม่นงัวข่อยดอกเราว่ะเราว่างัวข่อยบ่มีตัวสีขาวเราว่ะเรามาเบิ่งแล้วเราเราไปหางัวเราบัดนี้งัวเราผู้ที่ตายสามแล้วงัวเราแล้วก็งัวนั่นอีกตายสองเห็นบ่สามสามสอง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 สี่สองตัวพี่น้องแล้วก็โอ้ช้ำสิอันนั้นพี่น้องเอ้ยลุบนะงัวพอนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิพามาชมงัวโอเคตามมาเอามาใกล้ๆดิ
ถ้าไผเป็นเจ้าของเห็นแต่ก็มาเบิ่งได้เด้อเนาะ
เน่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันตูดมันเดี๋ยวเนาะเน่าแห้งแล้วเดี๋ยวงัวมาใกล้ๆแต่มันติดเชื้ออย่างพี่น้องเอ้ยงัวจังตายถือว่ามันเป็นติดเชื้อละไล่แรงเน่าแล้วเขาเอิ้นว่าเน่าแล้วทำนี้พี่น้องเอ้ยอุ้ย
งัวก็กำลังเป็นแม่นางเนาะ
แมงวันหลายพี่น้องผมรูปแมงวันปะ
อืมจนเบ่งเบิดละเน่าแห้งละ
เร่งก่อนจะถ่ายใกล้ๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้คนบ้านเฮาหรือว่าคนบ้านใดถ้าฮู้ว่างัวเจ้าของก็มาเอาเด้อขอให้มาเบิ่งข่อยว่าที่จูดอยู่มื้อนี้แต่ว่าย้านเจ้าของเพิ่นมาเห็นเด้เจ้าของเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิฮู้นี่นะแมงวันก็แถวนี้ก็จับเปื้อเพราะว่ามันจะมาไข่ใช่เป็นนอนเป็นนอนเด้พี่น้องงัวนี่ประมาณตัวละหมื่นนะตัวละหมื่นบาทถ้าขายตอนมันยังบ่โชว์แมงวันก็เต็มอยู่มันอยากกินเด้พี่น้องโอ้ยมันเน่าแล้วนี่ถือว่ามีกลิ่นส่งเสียงถือว่าท้องกระเบ่งการที่คนเห็นงัวตายนี่ก็ลุกแห้งแท้เลยฮะลุกแห้งบ่
กระดูกแล้วถ้าไผมีงัวหลามโตสองโตตายเบิดแล้วก็บ่ไหลยังแล้วก็เสียเงินไปเท่าไรล้านน่ะขายเป็นโตก็โตหนึงเท่าไรล้านเออเติมหมวงหลายค่ะ
ถ้าใครเป็นเจ้าของก็มาเบิ่งได้อยู่ทุ่งนาข่อยพี่น้องนี่มันมีสิมีต้นม่วงสี่ต้นในนานี่ให้นาข่อยละให้เนี่ยข่อยก็เลยแบบแบบว่าคิดในใจก็คิดว่าอยากเผาทิ่มเลยแล้วเพราะว่ามันเป็นงัวที่ตายย่านมันแพร่เชื้อย่านมันแพร่เชื้อหางัวข่อยงัวข่อยมันก็มาอยู่แถวนี้ตลอดนะพี่น้องก็เลยแบบว่าอยากเผาทิ่มแต่ว่าเพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าถ้าเห็นงัวถ้าเห็นงัวแล้วนี่สิเผาทิ่มเลยบ่ได้เพราะว่ามันจะพิษดิพิษย้อนบ่อนว่าเฮาบ่อยากอันเผางัวคนอื่นทิ่มโดยบ่บอกเพิ่นเฮาก็ต้องอยากให้เพิ่นเห็นก่อนหั้นนะพี่น้องเมียนชบเมียนข้าวก็ต้องให้เพิ่นเห็นก่อนเพราะว่างัวมันเป็นสัตว์ใหญ่ดิถ้าเป็นไก่เป็นหยังเออใครแน่พี่น้องเอ้ยปีนี้ทุกๆปีของทุกๆเดือนนี้ของทุกปีเอ้ยจักสิว่าได้ปีใดก็ต้องตายในเดือนนี้เพิ่นเนาะงัวบ่ฮู้ว่าโรคอีหยังเมืองวันก็แล่นโพ่ๆพี่น้องเด้อถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งเห็นใกล้ๆบ่พี่น้องแมงวันงัวสีขาวเด้อพี่น้องเด้องัวสีขาวเกิดประมาณปีซืนลูกปีซืนน่ะบ่แม่นลูกปีกายเดี๋ยวค่อยสิจบกันให้เบิ่งงัวเพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมันอันตรายเบิ่งงัวใช่สาวอ่อนมะม่วงบ่เดี๋ยวนี้
อืมหลายเด้มะม่วง
ไปพาไปชมมะม่วงหน่อย
มีแต่ว่าบักใหญ่บักใหญ่ด่ะ
ใหญ่หรอบ่
ถ้ามันใหญ่เขาสิเฮ็ดมะม่วงแผ่น
มันสุกแต่ว่าจังเฮ็ดเป็น
อืมบ้านข้อยจะเอิ้นว่ามะม่วงหนังพี่น้องมะม่วงแบบนี้
บ้านข้อยสิเอิ้นว่ามะม่วงต้น
เออนี่มึงสินี่
ใหญ่เลยเด้ฮะ
อื้อตัวน้อยบักใหญ่บักใหญ่แต่สะอ่อนอยู่บ้านข้อยนะอึดแถวเดือดใจเด้ออยากฟิตใส่เงินไปไปให้คนอยู่บ้านกินเด้อืม
ต่ำๆบ่
อืมตำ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 หนึ่งโอ้เตอหมากม่วง ฝากถึงอีหน่อยพากำลังเบิ่ง <laughs> มากินเด้อเอ้ยรุดน้ำ <laughs> มะม่วงนี่หลายแท้ๆอยู่บ้านเฮาอึดหลาย แต่อยู่บ้านตาโอลีนี่บ่อึดอย่างบ่ใช่มีแต่ก้นมะม่วงกลางทงกลางนี่เนี่ยถ้าว่ามีเวทมนต์นี่สิจับแล้วก็ยุบ
บ้านข่อยธรรมชาติมันดีแม่นบ่
อืมดีหลาย
กุ มะม่วงอันนั้นเด้
มะม่วงซอกะหลายค่ะ
ม่วงยัดโบก
เออมะม่วงซอกะหลายมะม่วงนังกะหลายมะม่วงอันนี้กินกับข้าวก็แซ่บแซ่บมะม่วงตัวนั้นหั่นเฮาเอาโบกมันมาแล้วก็ยัดข้าวเหนียวเข้าไปนะพี่น้องไขอันจิกใจมันออกแล้วก็ยัดข้าวเหนียวเข้าไปแล้วก็กินแซ่บเฮ็ดมะม่วงกวนก็ได้มะม่วงกวนมะม่วงแผ่นปะแล้วก็สิเมื่อก่อนเพราะว่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งงัวกับตาโอลิหั้นแหละได้ยินป้าโทรมาบอกอยู่บ้านพู้นแหละเพราะว่ามาหน้าแล้วก็เข้าเมื่อเข้าเมื่อแล้วพัดลุงมาขุดกระปูสิไปใส่กระแตบเอาหนูหั้นน่ะเพิ่นมาเห็นงัวตายก็อยู่ไร่นาตัวเองอยู่ห่มไร่นาตัวเองก็เลยโทรไปบอกป้าว่าให้เพิ่นออกมาเบิ่งงัวแหน่งัวเพิ่นตายหั้นแหละคิดว่างัวป้าหั้นแหละเพิ่นก็เลยออกมาเบิ่งเพราะว่างัวเพิ่นตายปีนี้หั้นสามโตแล้วแล้วก็ตกใจหั้นน่ะสามโตก็ทำรายได้ไปเป็นเท่าไรล้านนะถ้าเฮาขายหั้นน่ะแต่มันมาตายผากเบิดเพิ่นก็ออกมาเบิ่งว่าบ่แม่นงัวเพิ่นหั้นว่าว่าบ่แม่นว่าซั่นแล้วก็เลยหลอตัวไปหั้นว่ามันบ่แม่นงัวเราข้อยก็มาเบิ่งก็บ่แม่นงัวตัวเองก็บ่แม่นเนาะงัวปู่กูก็บ่แม่นแปลว่าบ่ทันแม่นงัวพี่น้องตัวเองนะแต่ว่าก็เลยมาเบิ่งแล้วก็ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าของก็มาเอาได้อยู่หน้าข้อยนี่แหละหน้าตาโอลีนี่แหละอยู่ห่มม่วงนี่
ว่าเอาไปเอาไปยังเอาไปจุดทิ่มบ่
ลึงอยู่ เอาไปจูดทิ่มให้แน่เพราะว่ามันคันเฮาสิไปจูดทิ่มมันก็บ่ไหลเพราะเฮาบ่แม่นเจ้าของเฮาต้องพาให้เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งมาสำรวจเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นจูดเองเผาเองซะหั้นนะไป
อ่ะกินผึ้งมา
อืม
เน่าแห้งแล้ว
งัวมันติดโควิดได้นี่โควิดงัวนะ
โค โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยงัวก็ได้ตอนนี้กาตอนนี้มันแรงแดดอ่อนๆนี่พี่น้องเอ้ยก็บรรยากาศก็ถือว่าดีแต่ว่าบ่ดีนะมีงัวแย่บางอ่องนี่เนาะเฮ้ยพี่น้องแมงวันได้ในตูดมันน่ะ
กำลังว่า
บ่ได้แม่นแนวธรรมดาดอกเด้นี่
มันเป็นเนี่ยมันเบ่งมาแล้วเออมันไข่มาแล้วเนี่ยมันตุ่งตุ่งมาแล้วอืม
เออไข่แล้วบ่
อืมมันเอาบ่ละนะปุปุอยู่
จะสิแทงตูดมันเพียง
งัวแม่ขาวเด้องัวแม่นางตัวขาวแดงน้อยหนึ่งมาเอาได้จะฟ้องไฟมีเป็นจะฟ้อง
ปีนเอาบ่ได้ดอกมันใหญ่ได้งัวนี่นะใหญ่เนาะใหญ่แฮงงัวตัวนี้นะเฮ้ยอย่าพาไปยังบ่แล้วได้นี่ป้าของหมูกกนี่
มะม่วงก็เพนะมีแต่กกเนาะเออมีแต่หมากกับสายอยู่บ่มีใบได้งานนี่นะได้ได้แท้ว้าแต่หงม่วง
ค่อยขึ้นสั้น
หงม่วงโซตัวข้างนั้นเพิ่นบ่จับเลย
ฮะ
ข้างนั้นบ่จับเลยหงม่วง
เออ
ข้างนั้นบ่เป็นเป็นแต่ไฟนี่ได้
อ้าว
ปีนี้นี่มะม่วงไผก็เป็นหลายไดเป็นได้อีดีมะม่วงปีนี้ค่ะ ปีแล้วไปนี่ก็เป็นอยู่ได้แต่ว่าก็คือบ่ได้ส่ำนี้แต่ปีนี้นี่ป๊าดเถอะหลอกมะม่วงใส่กับผู้พูนไปเบิดหลายแต่ว่าแล้วอีสังบ่เคยมีก็มีปีนี้ แต่ขาดคะแนนผู้เฒ่าเพิ่นว่าน้ำสิท่วมบ่จักปีนี้มันคือแปลกแท้หลอกอีสังก็เป็นเบิดผู้พูนอยู่ตามแม่ข้อยว่าว่านะถ้าหลอกใหม่บ่เคยเป็นก็เป็นหลอกที่บ่เคยเป็นมาหลายปีก็มาเป็นในปีนี้นะเพิ่นแม่เขาเลยว่าว่าบางที่อาจสิน้ำท่วมบ่หรือว่าแนวใดถ้าเบิ่งก่อนไปเนาะ
แจ้งบ่
อืม
นี่มาพี่จะดูว้าวความจริงรถนี่เดี๋ยวถ้าถ้าอยู่ตรงแจ้งกันเห็นค่อยกับงัวปะเห็นเหรอ
อืมอืมอืม
นี่พี่น้องงัวนี่ก็ตายได้ประมาณสองมื้อค่อยอยากให้ผู้เป็นเจ้าของนะมาเบิ่งเบิ่งบ่ฮู้ว่าไผเป็นเจ้าของอาจสิแม่นคนในหมู่บ้านข่อยนั่นแหละเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิลงคลิปนี้ฮะถ้ามื้ออื่นก็เน่าแล้วเนาะแล้วก็สิให้เพิ่นมาเผาทิ่มข่อยว่าสิเผาทิ่มอยู่มื้อนี้แต่ว่าท่านการจัดตั้งเพิ่นว่าบ่ให้เผาพี่น้องจากนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยอยากแจ้งข่าวไปจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ก่อนคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง